กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงป้าแต๋นกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับได้มี FC ใจดีโอนเงินมาให้ซื้อผ้าห่มนะครับเพื่อนำไปแจกให้กับชาวบ้าน และทางลุงพลป้าแต๋นนะครับก็มีการจัดกิจกรรมให้ยูทูบเบอร์นะครับไปแจกกับชาวบ้าน ซึ่งทางป้าแต๋นเองนะครับก็ได้แบ่งออกมา2ผืนนะครับนำไปให้กับตาชาญยายสมควรด้วย และบรรยากาศในตอนนั้นนะครับก็มีน้าแตยืนอยู่ด้วย และดูแล้วนะครับน้าแตก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะไม่พอใจอะไรป้าแต๋นนะครับและหลายๆคนนะครับก็คงอยากเห็นครอบครัวนี้นะครับกลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะดูจากสถานการณ์อะไรๆก็ดีขึ้นแล้ว ซึ่งจากเดิมนะครับที่เคยมีข่าวว่าครอบครัวเขากลับมาพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับ เพียงแต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา กว่าจะให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เพราะคดีก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรนะครับคนร้ายก็ยังจับไม่ได้ ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเวลาที่ป้าแต๋นไปมอบผ้าห่มให้กับตาชาญกับยายสมควรนะครับ ทางน้าแตเองนะครับก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อต้านอะไรนะครับ ซึ่งทางครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะคืนดีกันมานานแล้วก็ได้ เพียงแต่ไม่ได้ออกสื่ออะไรนะครับ ซึ่งการไปถ่ายครั้งนี้นะครับทางป้าแต๋นเองก็อาจจะตั้งใจนะครับที่จะให้ FC ได้เห็นด้วยนะครับว่ามีน้าแตยืนอยู่ อาจจะเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของ FC ด้วยว่าเมื่อเห็นภาพนี้แล้วนะครับทาง FC จะตอบรับแบบไหน จะเห็นด้วยไหม ถ้าทางครอบครัวกับทางน้าแตจะไม่ได้โกรธกันแล้ว หรือบางคนนะครับไปตั้งข้อสังเกตอีกว่าหรือแท้จริงแล้วนะครับทุกคนอาจจะไม่เคยโกรธกันเลยก็ได้ซึ่งก็ว่ากันไปนะครับนานาจิตตัง แต่ที่แน่ๆนะครับทางครอบครัวเขาก็เข้าใจกันแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อะไรที่เคยเข้าใจผิดต่อกันก็ให้มาขอโทษขอโพยกันซะ แต่ส่วนเรื่องของคดีคนร้ายจะเป็นใครนะครับจะเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอทางตำรวจเขาทำงานนะครับ ก็ภาวนาขอให้จับคนร้ายได้ไวๆและภาวนานะครับอย่าให้จับแพะก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ